สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันพุธเนาะทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความรักนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวโดยมีรายที่ใต้คลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับโดด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆที่จะตามมาจากช่องนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Vlog พีอากาศดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์นะครับที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้ง2ช่องทางนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับสำหรับ ชาววันพุธเนาะพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับสามารถดูได้เนาะโดยตัดที่ 6 นาฬิกาตามเวลาโหราศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็ไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับก็อย่าเอาไปจัดหรือเอาไปตัดสินคู่ของตัวเองเนาะเอาไปเป็นแนวทางในการ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ คนมีคู่หรือปรับจูนเข้าหากันได้ก็จะดีนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาววันพุธเนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนขึ้นไปหรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆมาดูเฟสแรกเหมือนเดิมนะครับเฟสหลังโดยทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดเนาะ รอยต่อกันนะรอยต่อต้องบอกก่อนว่าในช่วงที่อาจจะเป็นช่วงที่อัดคลิปอยู่ก็ได้นะครับก่อนเข้าเดือนธันวาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะไพ่จริงๆภาพรวมอ่ะดูมีความรู้สึกว่าค่อนข้างจบสวย ในหลายๆคู่เพียงแต่ว่าการที่มันจะจบสวยได้มันมีแกลบอยู่อย่างเดียวคือ หนักแน่น ก่อนที่จะไล่ step กันเหมือนเดิมเนาะเวลามาดูช่องโดนะครับโดต้องบอกก่อนว่า คนมีคู่ขออย่างเดียวเลยคือหนักแน่น เพราะ ถ้าไม่หนักแน่น โดสังหรณ์ใจว่าอาจจะมีการ bye bye จริงๆ <laughs> เพราะอะไร อีก ภาพรวมต้องใช้คำว่าแบบฝั่งหนึ่งอ่ะให้โอกาสนะแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเริ่มไม่อยากไม่เอาแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะด้วยความที่ภาระเยอะแล้ว แล้วยังถ้าต้องมาหนักเรื่องแฟนอีกแล้วแทนที่จะให้กำลังใจกัน ถ้าไม่ให้ก็ bye bye นะครับปัญหาส่วนใหญ่อ่ะมันมาจากการที่ต้องบอกก่อนเลย 1. ระยะทางบางคู่เป็น long distance relationship บางคู่เป็นในเรื่องของการปรับตัว และการปรับจูนเข้าหากันค่อนข้างเยอะ ไล่จากรอยต่อกลับมาที่รอยต่อเหมือนเดิมก่อนนะ อย่างที่บอกอ่ะค่อนข้างจบสวยนะครับในบางความสัมพันธ์ ภาพรวมนะอย่างที่บอกว่าค่อนข้างจบสวยในบางความสัมพันธ์มี The Lovers ขึ้นมาด้วย โดมองว่า จริงๆค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างดีเลยแหละนะครับในบางคู่เนาะโดยเฉพาะค่อนข้าง ถ้าเป็นคู่ที่ปกติกันโดก็มองว่า น่าจะ เรียกว่าไง น่าจะดูแล take care ได้ดี ซึ่งกันและกันได้ค่อนข้างดีนะครับมันเหมือนกับว่ายังคลั่งรักกันอยู่ ใช้คำนี้ดีกว่ายังคลั่งรักกันอยู่นะครับแต่ในบางคู่ที่ไม่ปกติเลยก็ต้องบอกว่า <laughs> มีอีกแล้วเนาะคู่ไม่ปกติมีจริงๆครับ1ไม้เท้าขึ้นมาอาจจะเป็นในเรื่องของการที่บางทีอ่ะแฟนอาจจะต้องไปทำงานเนาะหรือเป็นการที่ อาจจะมีบางในคู่ที่ไม่ปกติเลยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์แทรกซึ่งอาจจะมาเป็นตัวเป็นตนเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะในคู่ที่ไม่ปกติเพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันมี Six of Swords ด้วยเรื่องของเรื่องคือมันดันมาคู่กัน จริงๆใบนี้มันมาใบแรก ต้องบอกก่อนเลยว่าจริง อย่างที่บอกว่าเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะมันเหมือนกับว่า ปัญหามันหาข้อสรุปไม่ได้ จริงๆมีความอึดอัดใจบนความรักนะครับในบางคู่เนาะ มันเป็นภาวะของการที่บางทีอ่ะเราก็ ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้ ชาวพุทธรู้สึกว่าลึกๆอ่ะเราอ่ะไม่สามารถที่จะแก้ได้คนเดียวถ้าเรื่องนี้มันตกมือข้างเดียวไม่ดังคือเหมือนต้องช่วยกันแก้ทั้งสองฝ่าย อาจจะเป็นเรื่องภาระในครอบครัวเนาะหรือเป็นในเรื่องของความรับผิดชอบร่วมกันอะไรบางอย่าง ซึ่งในกรณีว่าถ้าเกิดว่า ไอความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องลูกก็ได้ในบางคู่เนาะมันมีในเรื่องของลูกเข้ามาเป็นประเด็น คือมันเหมือนกับว่า พอเอาเวลาไปทุ่มให้กับลูกอ่ะมันก็กลายเป็นไม่มีเวลาให้กันละเหมือนไปโฟกัสเรื่องบุตรเรื่องลูกซะเยอะเลยนะครับแต่ในคู่ที่ไม่มีลูกเนาะก็ต้องบอกว่า worst case เลยก็คือเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างรู้ด้วยนะว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ก็รู้ว่ามีอีกบุคคลหนึ่งอ่ะก็รู้ว่ามีอีกบุคคลหนึ่งเรื่องนี้มันก็เลยเป็นลักษณะของคน 2-3 คนที่แบบ จะขึ้นยังไงคือมาแบบประคับประคองกันไปอ่ะอย่างน้อยก็คือว่า ถ้าอย่างชาววันพุธเป็นตัวจริงนะต้องบอกก่อนเลยว่าก็ยังเป็นการประคับประคองกันไปอยู่แม้ว่าจริงๆอาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์นี้อยู่ด้วยก็ได้ นะครับมันเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเสน่ห์แรงมากอะมี The Lovers อย่างที่บอกมันเป็นลักษณะของการที่ ก็มีเสน่ห์อะมีเสน่ห์กับแฟนก็จริงแต่ในคู่ที่ไม่ปกติเลยก็มีเสน่ห์กับอีกบุคคลหนึ่งด้วยหรือหลายๆคนเลยนะเป็นคนที่เคมีสาธารณะมาก เป็นคนของสาธารณะเลยอะคนของประชาชนเหลือเกินที่แบบว่า เอามาเมื่อไหร่ก็ได้อะ <laughs> เอาแบบเอามาเรื่อยๆเลยก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งถามว่า รอบๆของความเป็นคนรักเนาะมันก็เป็นฟีลของการที่แบบ ปักดาบกันไปด้วย หยุมหัวกันไปด้วย ประมาณนั้นภาพรวมในช่วงของเดือน ธันวาเนาะเป็นยังไงบ้าง ใน หลายๆคู่อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของการปรับตัวก็แล้วให้โอกาสก็แล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆ ไปไปมาๆยาวนะ ยาวเลยแหละ ในคู่ที่ปกติก่อนนะในคู่ที่ปกติเห็นได้ชัดว่าเป็นในเรื่องของการทำงานทำเงินครับซึ่งอาจจะไม่ได้มา ทุ่มเทให้ทั้งหมด ในคู่ที่ปัญหาเลเวลสูงขึ้นมาหน่อยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในเรื่องของการที่การปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญนะครับมี Two of Pentacles ด้วย โดยมีความรู้สึกว่าหลายๆอย่างอ่ะมัน จะด้วยถ้าต้องมานั่งทุ่มเทให้กับแฟนทั้งหมดอ่ะ แล้วเอาอะไรกินนะ <laughs> แล้วเอาอะไรกินก่อนมันก็ต้อง weight ถูกไหมมันก็ต้อง weight หรือต้อง concern ในบางเรื่องหรือต้อง balance กันให้ดีในเรื่องของทำงานก็ทำความรักก็ต้องดูเนาะ ถ้าเป็นในระดับเลเวลระดับเนี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันต้องแบ่งอ่ะ มันเลือกไม่ได้มันตัดมันทิ้งไปทั้งหมดไม่ได้ทิ้งตรงนั้นก็กินแกะแต่ทิ้งตรงนี้ ก็เสียคนของใจไปเหมือนกันในบางคู่มันมีในเรื่องของ ผลประโยชน์ benefit บางอย่างร่วมกันด้วยไง มันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวทั้งหมด <laughs> ต้องบอกก่อนว่าบางอย่างมันไม่ใช่ความรักอย่างเดียวทั้งหมดมันเป็นในเรื่องของการเกื้อกูลการอาศัยกันอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็น หน้าที่ความรับผิดชอบการดูแลการเอาอกเอาใจหรือแม้กระทั่งการให้เงินด้วยนะการเปย์ด้วยนะ สองเหรียญนี่ก็อย่างที่รู้กันอยู่เนาะนะครับก็คือเรื่องเงินนี่แหละส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการที่ต้องมานั่งเวทความสัมพันธ์ให้มันพอดีหรือเป็นการเติมเต็มอะไรซึ่งกันและกันอะถามว่าบางครั้งมันต้องใช้เวลาแต่ถามว่าถ้ามีเวลาเขาก็คงมีโอกาสที่จะขับเข้ามาให้แหละเพียงแต่ว่าเนี่ยแหละมันติดในเรื่องของ ในเลเวลที่สูงขึ้นมาเลยนี่ก็ต้องบอกว่าอ่ะมีแน่ๆแหละในความสัมพันธ์ที่ลึกๆเขาก็ไม่ได้ปล่อยและถามว่าเขาก็ weight ไม่ได้ด้วยนะครับ weight ให้กับคุณก็ยาก weight ให้กับ อีกบุคคลหนึ่งเขาก็ยากแต่ถามว่าเขาก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ในบางคู่ถามว่าเปราะบางไหมก็ไม่ได้เปราะบางขนาดนั้นนะครับแต่เป็นการที่การไปไปมาๆของเขาอ่ะมันก็สร้างความหนักอกหนักใจแต่ที่ยังอยู่ตรงนี้มันเป็นในเรื่องของการให้โอกาส เรื่องของเรื่องคือมันเป็นการให้โอกาสเท่านั้นเลยครับมันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบว่า โอ้โห ฉันก็คือเหมือนประเมินตัวเองด้วยนะว่าตัวเองก็ลึกๆก็ ไม่ได้ดูแลเขาแบบเต็มที่เต็มร้อยเพราะฉะนั้น เราก็จะไม่บังคับคุณฟีลเหมือนเราก็จะไม่บังคับกัน พอลึกๆก็เหมือนรู้ตัวเองแล้วว่าก็ไม่ได้ดูแลเต็มร้อยเท่าไหร่ ในช่วงต้นเดือนเนาะ เครียดสิเพราะว่าอะไรมันเหมือนกับว่าอย่างที่โดบอกเลยคือมันไม่ได้ดูแลกันเต็มร้อย แล้วยิ่งถ้ามีอีกความสัมพันธ์นึงด้วยก็ต้องบอกว่าอะเครียดอะ แล้วทุ่นเลยนะครับทุ่นเลย ทุ่นเลย คือถ้ามันประกบกับ ไพ่ฝั่งแฟนอะคือประเด็นคือไพ่ฝั่งแฟนอะค่อนข้าง มันก็หลายแง่หลายง่ามอยู่นะครับแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะว่าทำไม ในช่วงกลางเดือนนี้เป็นอะไรที่ บางคู่อ่ะมีในเรื่องอ่ะมีป่วยมีแฟนหรือตัวชาววันพุธเองที่ค่อนข้าง ไม่สบายเนาะ หรือเป็นการที่แบบต้องอยู่ห่าง ในคู่ที่มีปัญหาเลยก็ต้องบอกว่าอ่ะ passion ในเรื่องของความรักความรู้สึกคือ เราอยากพอแล้วเราอยากพอเราอยากหยุดเพราะเรารู้สึกว่าลึกๆเราเหนื่อยเราเหนื่อยกับการที่เราต้องมานั่งทุ่มเทอะไร ประสาทแดกอะ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยนะในบางคู่มันเป็นภาวะของการที่ปสดเลยอะแบบอะไรอะ <laughs> เพราะมันเหนื่อยมันเหมือนกับว่าชาววันพุธอะหมดพลังไปกับเรื่องนี้เยอะมากนะเอาจริงๆคือเหมือนกับว่าดูจากหน้าไพ่อะอย่างที่โดบอกว่ามันค่อนข้างเป็นได้สองทิศทางเลยเพราะโดก็โดเขาให้ทางเลือกทุกคนเสมอเข้าใจใช่ไหมครับสำหรับลูกดวงที่เข้ามาดูด้วยนะ คือถ้าเคยดูดวงกับโดจะรู้ว่ายังไงเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่โดจะให้เสมอคือเป็นทางเลือกนะครับแต่ทางเนี้ยต้องบอกก่อนว่าทางเลือกชาววันพุธค่อนข้างชัดเจนมากๆคือ ชาววันพุธรู้สึกว่าในคู่ที่หนักๆเลยต้องบอกว่าชาววันพุธค่อนข้างรู้สึก อึดอัด หนักหน่วงมาก ในเรื่องของความรักนะ ถอดใจเลยแหละในบางคนต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โหเปราะบางเหลือเกินอะใช้คำนี้ได้เลยแหละเพราะอะไรรู้ป่ะกลางเดือนมันเป็นในเรื่องของการที่ไม่อยากปรับตัวแล้ว ถึงได้บอกไงว่าเคสดีสุดถ้าเกิดว่าคุณปรับตัวกันได้คุณไปต่อ งานหนักแค่ไหนฉันก็สู้แต่ ถ้าปรับตัวกันไม่ได้ อยู่ที่คุณเลยนะครับว่าคุณจะ bye bye หรือคุณจะไม่เอาแหละคุณจะยังไง อยู่ที่การตกลงแล้วมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของคุณและเขาด้วยนะ มันเหมือนกับว่าเพราะทั้งเดือนเนี่ยโดมีความรู้สึกว่าชาววันพุธอะคู่ที่มีปัญหามากๆคือไม่มีความสุขเลยเอาจริงๆไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะเกิดขึ้นจาก ปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรนะ ต้องบอกก่อนเลย บางคู่ก็เรื่องงานบางคู่ก็เรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวบางคู่มันเป็นในเรื่องของ benefit ที่รู้สึกว่าหนักเกินไปหรือในบางคู่ก็เป็นในเรื่องความสัมพันธ์อีกความสัมพันธ์หนึ่งเลย มันหลายๆอย่างรวมกันผสมผสานปนเปไปหมดอ่ะ คือถ้าให้ชาววันพุธต้องมานั่งเลือกว่าถ้าฉันต้องเลือกความรัก กับ งาน หรือเลือกความรักกับการที่แบบฉันรักตัวเองดีกว่าชาววันพุธสุดท้ายจะเลือกตัวเองนะ ถึงจุดหนึ่งโดยมีความรู้สึกว่าการให้โอกาสครั้งนี้อาจจะเป็นการให้โอกาสกับตัวเองในการที่จะ ตั้งหมุดหมายใหม่ ประมาณนั้นนะครับมาดูฝั่งแฟนบ้างเนาะฝั่งแฟนนี้ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกเลย กรณีที่หนึ่ง <laughs> กรณีที่หนึ่งก่อนนะเขาค่อนข้างรักครอบครัวนะครับ ในกรณีแง่ดีเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างรักครอบครัวนะแม้ว่าบางทีอ่ะจะอยากมีสเปซเป็นของตัวเองบ้างเพราะหลายๆครั้งที่พออยู่ใกล้กับชาววันพุธแล้วอ่ะเหมือนชาววันพุธอ่ะแทนที่จะให้ความเป็นครอบครัวความเป็นเพื่อนกับเขาอ่ะมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่แบบนั้นมันกลายเป็นเหมือนกับว่า ทุกครั้งที่เขาพยายามทำให้ดีขึ้นอ่ะ มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่ เขา และชาววันพุธต้องออกห่างกัน โดยที่บางทีเขาก็เป็นคนสร้างขึ้นมาเองด้วยนะโดยที่บางทีเขาก็สร้างแกลบตัวนี้ขึ้นมาเองด้วยนะโดยที่เขาขออาจจะเป็นการที่ขอเวลาว่างบ้างขอเวลาให้เป็นส่วนตัวกันบ้าง แต่หน้าที่เขาไม่ขาดนะ แต่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาอะไม่อยากจะกับคุณมากหมายถึงว่าที่อยากมีสเปซด้วยเนี่ย มันเป็นการให้เวลากันและกัน เนาะให้เวลากันและกันในการที่ใช้เวลากับตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเต็มที่ แต่อย่าก้าวก่ายกันนะ เพราะ ยังมีความเป็นเด็กในบางอย่างอยู่ไงในมีแกลบในบางอย่างที่ไม่อยากปรับตัวด้วย ในคู่ที่ในอีกกรณีนึงเนาะอาจจะเป็นคู่ที่เลเวลสูงขึ้นมาหน่อยคืออย่างที่บอกว่า ช่วงเนี้ย เรื่องลูกน่าจะมีประเด็นคืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ น่าจะเหนื่อยเรื่องลูกกันทั้งคู่แล้วมันมีความรู้สึกว่า โอ้อันนี้แรงอยู่เหมือนกันนะกับการที่แบบว่า เบื่อหน่ายกับการที่การมีครอบครัว ซึ่งเคสเนี้ยค่อนข้างแรงเพราะมีเด็กด้วยไงมีลูกด้วยอ่ะเข้ามาเป็นประเด็นในการที่เราเหนื่อยกับการเป็นครอบครัวซึ่งแฟนไม่รู้ว่าแฟนพร้อมกับการมี ลูกหรือเปล่านะดูไม่จัดนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า มีเด็กด้วยอ่ะงานนี้มีเด็กด้วยหรือลูกอาจจะดื้อมากด้วย ก็เลยอาจจะต้องเหนื่อยเรื่องลูกกันเยอะนะครับเลยมันเป็นในเรื่องของการที่แบบจนมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ยังไงดีกับลูกอ่ะยังไงดี มันแทบจะไม่เป็นครอบครัวแล้วพอถึงเวลาปั๊บก็คือไปลูกกับลูกหมดแล้วอะไรเงี้ยใช้เวลาไปกับลูกไปค่อนข้างเยอะทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึก อยากเป็นตัวเองบ้าง ที่เห็นขึ้นมาคืออยากเป็นตัวเองอยากเป็นอะไรที่ตัวเองมีความสุขมาก ในอีกกรณีหนึ่ง อันนี้ก็ อันนี้นี่เป็นในเรื่องของการที่ น่าจะมีการ น่าจะมีอีกบุคคลหนึ่งในความสัมพันธ์ ไม่รู้นะว่าชาววันพุธเป็นตัวจริงหรือเปล่าแต่สังหรณ์ใจเหลือเกินว่าชาววันพุธอาจจะไม่ใช่ตัวจริงด้วยงานเนี้ย พอขึ้นฝั่งแฟนเนาะ แล้วเขาก็จับไม่ทำให้เหมือนจับไม่ได้และไม่ทันด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะ แล้วทุกครั้งที่เริ่มมีคำถามปั๊บ เขาจะเริ่มเป็นเด็กเลยทีเนี้ยเริ่มแบบปัดแบบเด็กบางทีตอบแบบกับปั้นทุบดินเลยบางที ก็ทำงานอ่ะก็นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ชาววันพุธรู้สึกว่า เบื่อจังเลย ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นในเรื่องของเบื่อจังเลย ทำงานก็แล้ว ดูแลครอบครัวก็แล้ว หาเงินให้ครอบครัวก่อร่างสร้างตัวด้วยกันแล้วก็แล้ว แล้วทำไมยังเจออะไรแบบเดิมอีกบางคนอาจจะไม่ได้เจอครั้งเดียวแล้วไงคืออาจจะเป็นอะไรที่มันก่อนหน้านี้มาแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยหนักมากสำหรับชาววันพุธ คนโสดนะคนโสดในช่วงนี้มันเป็นอะไรที่ โสดสนิทก่อนนะโสดสนิทเนี่ยโดนมีความรู้สึกว่า โอ้ passion ในเรื่องความรักคุณหมดเลยอะในเรื่อง <laughs> ในช่วงเดือนธันวา ในช่วงเดือนธันวามันเป็นอะไรที่ มีเรื่องคนเก่าๆด้วยคือเหมือนกับว่าคนโสดสนิทอะมีบางถ้าเกิดว่ามีคนเก่า แบบนานมากแล้วอะเหมือนรอบเนี้ย คุณอยากกลับไปหาคนเก่า ไม่รู้ทำไม จะบอกว่าติดใจ ไม่ใช่อ่ะมันเป็นเหมือน บางคู่มันมีเรื่อง ถ้าเป็นคนเก่าของคุณนะมันเหมือนกับว่าตอนที่คุณคบกันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังต้องพึ่งพาเขาอยู่ในบางอย่าง หรือเขาต้องพึ่งพาคุณในบางอย่าง ซึ่งถามว่าเขาค่อนข้าง อาจจะดูแรงเนาะดูไบโพล่า <laughs> ดูไบโพล่ากับการที่แบบว่า <laughs> อยากเข้าไปหาแต่ว่า หลายๆอย่าง กั้นไว้ <laughs> จะร้องเป็นเพลง บิลกินได้ไหม กีดกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นการที่เขากีดกันตัวเองด้วยนะโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนในบางคู่ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเขามีการ move on เนาะแล้วเขาก็มีครอบครัวไปแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นครอบครัวเขานั่นแหละที่ก็ไม่ได้กลับมาไม่ได้อยากให้กลับมาหาคุณ ซึ่งถามว่าลึกๆคุณก็คิดถึงเขานะแต่หลายๆอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่าการไปมันดีกว่าการอยู่ การไปจากกันมันดีกว่าการอยู่ อยู่แล้วต้องมานั่งนึกถึง เนาะในกรณีว่าถ้าไม่มีคนแบบ ใหม่ๆสดๆจริงๆผ่านความรักมาก็จริงแต่ว่าไม่ถือว่าเป็นคนเก่า สำหรับคนใหม่ๆนี่ต้องบอกก่อนว่า พัฒนาช้ามากพัฒนาช้ามากๆการเข้ามาจีบกันแรกๆก็ยากแล้วเพราะมันเหมือนกับว่าฝั่งเขานะไม่ใช่ฝั่งคุณฝั่งเขาอ่ะมันเหมือนกับว่า โห เจ้าชู้ มีเจ้าของ <laughs> มันมองอย่างอื่นไม่ได้เลยไง ซึ่งบางทีมาแบบหลอกด้วยนะมาแบบหลอกซะเยอะด้วยเรื่องของเรื่องคือ มาแบบหลอกเยอะด้วย มาแบบ ทำให้เรารู้สึกเอะตลอดเวลามีคำถามมี question mark อยู่ตลอดเวลาในหัวว่าแบบคืออะไรก่อนมาทำอะไรก่อน บางคนนะเป็นภาวะของการที่งานก็งานจริงๆแต่ในบางคนมันเป็นเรื่องของการที่แบบครอบครัวเลยอะมาเป็นตัวเป็นตนเลยรู้ด้วยนะรู้ทั้งรู้ด้วยแต่โดสังหรณ์ใจว่าชาววันพุธอะ จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ก็จำนนเขาด้วยนะ <laughs> ถึงได้บอกว่าบางครั้งอาจจะต้องหนักแน่นกับตัวเองละในเรื่องของคำว่าหนักแน่นซึ่งโดก็กำชับมาตั้งแต่ ตอนเริ่มคลิปแล้วเนาะว่าถ้าหนักแน่นทีเนี้ยหนักแน่นในมุมของคนโสดคืออาจจะต้องหนักแน่นกับตัวเองแล้วล่ะ <laughs> เพราะเหมือนคนที่เข้ามารอบนี้คือ โอ้โห <laughs> โอ้โหเลย หน้าที่การงานดูแลครอบครัวอะไรดูดีหมดเลยแต่ทำไม กับคุณนี่ดู no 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 คนโสดที่มีคนเก่าเนาะโสดที่มีคนเก่าเนี่ย สุดท้ายแล้วอะโดรู้สึกว่าคุณกำลังจะให้โอกาสคนเก่าแต่ อาจจะเป็นหลังปีใหม่ไปแล้ว <laughs> อาจจะเป็นหลังปีใหม่ไปแล้วที่แบบว่า สองช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนคุณแทบไม่รับเลยเพราะว่างานก็เยอะเหนื่อยแล้วบางทีอยู่ไกลกันมากแล้วอะเหมือนมันไปจากกันมานานแล้วอะไรเงี้ย แล้ว การกลับเข้ามาของเขาอะก็ไม่คลีนด้วยไม่คลีนเลยแหละในบางคนอะมันเป็นในเรื่องของการที่อ่ะมีครอบครัวแล้วก็ไม่บอกเราหรือเป็นการที่เขาก็มีคอมมิตใหม่ไปแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้บอกเราอีกอะไรเงี้ย หรือบางทีเป็นการที่แบบเขาอะก็กลับไปอยู่กับคนที่บ้านเขาแต่มันเป็นภาวะของการที่เขาอะยังเห็นคุณเป็นครอบครัวนะในอีกแง่นึงนะก็ต้องบอกว่าเขาก็ยังเห็นคุณเป็นครอบครัวนะแต่หลายๆอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าพูดกับคุณตรงๆเพราะเหมือนกับว่า ข้อสรุปก่อนที่จะเลิกกันอะมันเหมือนมันก็ไม่ได้ผิด จากที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้คือเหมือนกับว่าตกลงกันไว้ดีแล้วอะ ถ้าจะกลับมาให้โอกาสกันอีกมันเหมือนกับว่าเขาก็ต้องคิดในมุมของเขาด้วยเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่เขาต้องมอง องค์รวมอะของความรัก องค์รวมของความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่ก็ต้องบอกว่า หนักเหมือนกันสำหรับเดือนนี้นะครับสำหรับเดือนนี้ถ้าเกิดว่า ไปกันต่อได้จริงๆประคับประคองกันได้จริงๆโดก็ว่ายังไปได้อยู่นะ แต่ถ้าแบบมันไม่ไหวก็อันนี้ก็อยู่ที่ตัวพวกคุณเลยครับว่าจะปล่อยให้ความเปราะบางนี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆซ้ำๆหรือเปล่าเท่านั้นเองเนาะ อ่ะไพ่ Oracle 4ใบนะครับอยากบอกอะไรบ้างสำหรับชาววันพุธเนาะ New experience and possibility จริงๆอ่ะพอสับไพ่ไปปั๊บแล้วพอไฟนี้ขึ้นมาปั๊บโดก็ชักสังหรณ์ใจแล้วว่า หลายๆคู่น่าจะ มีทั้งเรื่อง chapter ที่ดีและ chapter ที่ไม่ดี ขอเริ่มที่ chapter ที่ดีก่อนนะ chapter ที่ดีคือ อย่างน้อยอยากให้ถ้าเป็นในเรื่องของลูกจริงๆก็ถือว่าเป็นการที่เรียนรู้ในการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนาะ มันเพราะว่าใบต่อมาคือมันคำเทคล่างเทคต่อจาก experience คือ possibility คือ ความรับผิดชอบอ่ะ เอ้ยอันนั้นมัน responsibility ขอโทษ possibility คือความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ในที่นี้คือ ความเป็นไปได้ของการที่เรายังมั่นใจว่าการเป็นพ่อเป็นแม่คนอ่ะมันก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้บ้าง ไม่ใช่ความรับผิดชอบโทษทีคือมันก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างเนาะ ที่แบบว่า มันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้เลยไม่ได้อะมันเหมือนกับว่า จุดที่อ่อนไหวกับการที่แบบ ท้อแท้กับการเป็นพ่อเป็นแม่คนนะครับในเคสปกติ แต่ ในเคสที่ว่า ความเป็นไปได้ที่คุณจะไม่ไปต่อ อันเนี้ย ความเป็นไปได้ที่คุณจะไม่ไปต่อ ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่อันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ จะทำให้ความเป็นไปได้นั้นเร็วขึ้นหรือช้าลง หรือมันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม ความเป็นไปได้ที่จะดีขึ้นมันก็ยังมีอยู่ อย่ารีบร้อนนะ อย่ารีบร้อนนะเท่านั้นเลยสำหรับคนโสดนี่ก็ต้องบอกว่า คนโสดเนี่ย ทุกความเป็นไปได้มันอยู่ที่การเลือกของคุณเลยนะครับมันอยู่ที่การเลือกของคุณเลยว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนเนี่ย เหมือนช่วงนี้ใช้เซนไม่ได้เลยนะ ไม่ใช่ว่าเซนไม่ดีใช้ได้ดีแต่ใช้ไม่ได้เพราะอะไรมันเหมือนกับว่ามาทุกรูปแบบเลย มาแบบนั้นเอาแบบนี้อะไรเงี้ยมาครบBody Full Heavy ถึงได้บอกว่าอย่าใจร้อนนะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยอย่าใจร้อน ถ้ารู้สึกว่าการไปต่อหรือไม่ไปต่อในความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ยาก ในการตัดสินใจประกอบ บางครั้งอาจจะต้องพึ่งพาคนรอบตัวมากขึ้น คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เพื่อนก็ได้ เพื่อนที่เรารู้สึกสนิทใจนะครับ แต่ในบางคู่โดนไม่จัดนะกับการที่คุณจะ Friend with benefit Friend with benefit ถ้าเกิดกับคนโสดทั้งคู่เราไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเกิดกับคนมีคู่แล้วอะ ไม่อยากให้ใช้การเป็น benefit กันแล้ว แบบเนี้ย เนาะ เอาเป็นว่าเพราะอะไรคือไม่ใช่ว่าลูกดวงที่เข้ามาดูกระโดแล้วเขาจะไม่เป็นนะ เขาก็เป็น การที่แบบว่ามีเหมือนกันแหละเจอความสัมพันธ์แบบเนี้ยแต่ถามว่า มันก็โดก็เลยได้แต่ให้คำตอบเขาเนาะว่าแบบยังไงแล้วคุณคิดว่ายังไง ในเรื่องของการที่เรื่อง friend benefit จริงๆมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในกรณีว่าถ้าเกิดว่าเขามีคนรักของเขามันก็จะกลายเป็นอะ ยังไง คุณพอใจกับการที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไหม มันไม่ใช่แค่พึงพอใจนะอย่าลืมว่าโลกเรามาถูกเขียนด้วยศีลธรรมค่อนข้างเยอะเนาะ มันเป็นการต่อสู้นะคือโดไม่ได้เป็นคนดีสุดนะครับต้องบอกก่อนนะ ดีสุดแล้วก็ร้ายสุดโดไม่ใช่คนแบบนั้นแต่โดต้องบอกก่อนเลยว่าโลกนี้ถ้ายังเขียนด้วยศีลธรรมอยู่สิ่งหนึ่งที่คุณต้อง คิดให้ดีคือการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่ถ้าคุณโสดทั้งคู่แล้วคุณมี benefit ร่วมกัน อันนี้ต้องดูก่อนละ ว่าการที่ คุณไม่ได้ลงใจกับการที่มี benefit ตรงเนี้ยแล้วถ้าวันหนึ่งเขาต้องมีคู่ชีวิตของเขาแล้วมันไม่ใช่คุณขึ้นมา แล้วคุณให้คำปรึกษาเขาได้มากน้อยแค่ไหน หรือถ้าคุณคิดจะมีแล้วคุณยอมเสียเรื่องตรงนี้ออกไปเพื่อทุ่มเทให้กับคนรักอะคุณทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะบางคู่เหมือนจะมีเหมือนกันแหละในเรื่องของ benefit ตรงเนี้ย ที่โดต้องยกขึ้นมาคืออะไรคือบางคู่โดไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเรื่องตรงนี้ด้วย มาในรูปแบบคนไล่ๆอายุไล่ๆกันเนี่ยแหละมาในรูปแบบเพื่อนสังคมเพื่อนครอบครัวเพื่อน มี บางคนอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วย แต่ในกรณีถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่เนาะหรือเป็นเพื่อนจริงๆแบบเรียลเพื่อนเลยไม่มีอย่างอื่น ก็ต้องบอกว่าก็มีการแนะนำตรงนี้นะครับ Illumination ใบสุดท้ายเนาะ Illumination อย่างที่บอกว่าเซนส์คุณน่ะดี ดีมากเลยแหละ แต่มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะ มันไม่ได้อยู่ที่โดหรือคำพูดของโดการตัดสินใจจากหน้าไพ่โดไม่เกี่ยว เซนส์คุณจะเป็นตัวบอกถึงได้บอกว่า มีแต่ใช้ได้ 100% ไหมไม่ มันเหมือนกับว่าต้องทวนซ้ำๆเหมือนกันนะในบางอย่าง ถ้ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนจะพลาดไปนะเหมือนจะหลุดไปนะ กลับมาดูใหม่ กลับมาดู รายละเอียดปลีกย่อยในความสัมพันธ์แล้วหลายๆอย่างมันอาจจะบอกคุณได้ชัดเจนมากขึ้น จริงอยู่ว่าเหนื่อยนะ แต่เชื่อเถอะ ในระยะยาวมันดีกว่าหลายขุมมากมากเลยนะครับมีพลังงานของชาวธาตุใดบ้างชาววันจันทร์ชาวมีนชาวมิถุนชาว พิจิก ชาวธนู หมดยัง หมดแล้วหมดแล้วที่ชัดๆนะหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันพุธเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องของความรักนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ